ได้ไง อยากตกเวที ไปวันเก่า
สวัสดีครับแฟนเพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนครับพี่น้อง เอามาแล้วฝากกดแชร์นะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสถานที่ติดตั้ง หมอลำขวัญใจแฟนนะครับมื้อนี้ มาฉลองงานบุญพระเวทบุญหรือว่าบุญมหาชาติ พี่น้องชาวฝั่งแดงนครพนมนะครับพี่น้องมื้อนี้ กับหมอลำขวัญใจแฟนวันนี้มีไลฟ์สดให้ชมนะครับ มีไลฟ์สดให้ชมฉะนั้นแล้ว ขอ บัตรนะครับตามกำลัง นะครับตามกำลังศรัทธา สนับสนุนบัตรไลฟ์สดวันนี้ นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ เป็นแต่ชื่นใจเลยนะ เอียงนะครับ ก๋วยจั๊บเตี๋ย โอ้เป็นแต่แซ่บเลยพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวสิมาอุดหนุน ร้านนี้นะครับเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องย่างเข้ามาอยู่ซ้ายมือ น้ำก็มีนะครับ อาหารเพียบครับพี่น้อง ไส้กรอกข้าว หมูปิ้ง โอ้ยนี่ของโปรด อันนี้แตงโมปั่น แตงโมปั่นโอ้ยบ่ได้ถือเงินออกมาเว้ย ยืมให้วะ <laughs> อยากกินแตงโมปั่น โอ้ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่แต่เก่าอยู่นี่ปิ้งไก่บ้านนั่นแน่ พี่น้อง นครพนมนี่บ่เคยผิดหวังครับเพิ่นสิปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้าน ปิ้งไก่บ้านพี่น้องนครพนม เพราะว่าไม้ละจักบาท
ไม้ละ70 80ครับแล้วแต่น้อยแต่ใหญ่
มีคนจองหรือยังครับ
มีแล้วครับ
เว
มีจองแล้วก็มีมันสิจองแล้ว
โอ้ เมียเฮ็ดไว้ให้จักสองไม้เนี่ย เดี๋ยวผมมาเอา
เอาตัวไหนครับได้ตัวไหนบอกมา เลือกซะก่อน
เอานี่มีคนจองแล้วบ่
สองอันนี้เพิ่นเอาแล้วยังไปนี่
เอา อันนี้ล่ะ เอาสองอันนี้เด้อพ่อเดี๋ยวผมมาเอาเด้อ นครพนมนี่ครับผมสิมัก เพิ่นบอกว่า เพิ่นสิปิ้งไก่บ้านนี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะปิ้งไก่บ้าน โดยสถานที่ติดตั้งเวทีหมอลำมื้อนี้นะครับ จะแชร์ให้ฟังครับ นี่พี่น้อง ศาสตร์ก็โอ้ยเครื่องสนามแล้ว วันนี้มีเครื่องดื่มเย็นๆเบียร์สิงห์กับเบียร์ลีโอ นะครับเข้ามาในงาน นี่ครับราคา ลีโอฟอง70สิงห์ยาว70สิงห์สั้น50สิงห์ฟองยาวแพ็คละ840สิงห์ฟองสั้นแพ็คละ 1,200ครับพี่น้อง อยากอยู่รางเลยสดจะรู้ยี่แม่ โอ้แม่มาเร็วแม่ละตีแม่ขึ้นฮอด <laughs> หลายมือเลยเนี่ยสิว่าได้เบิ้งอ่ะอีกโดนเด้ <laughs> เมื่อไหร่ครับวันที่14เห็นคนถือปลาแป้งโอ้ยปลาแป้งปลาสุมือรถ <laughs> มุนเอเลี่ยรถ <laughs> แต่กานะครับขออนุญาตพี่น้องแล้วล่ะขออนุญาตผู้ใหญ่เพื่อนแล้ว เพราะว่าสงกรานต์หมอลำแต่ละตนได้พี่น้องบ่พากันได้เล่นน้ำย่ำเว้นกันมีแต่พากันนอนครับ สวัสดีครับ เงียนครับไล่สดเพจ
มาจากบ้านไอ้ปูไหม
โอ้
แม่ปูเปสารคาม
เนี่ยปูเปียสารคาม
จ้ะ บ้านอยู่ใกล้กันที่แม่เคยไปกรุงเทพหาแม่แม่เคย
นะ โอ้ สวัสดีครับเดียวเอาขึ้นได้ไหมพี่
บ้านอ้ายอยู่นี่
โอ้
นี่อันมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญหาพ่อเพิ่น
โอ้พี่ปูเป็นบ่ครับ โอ้เอา
เขาไปหาให้ในเด้อ
เจ้ <laughs> เราก็มาบอกน้องว่าเราเฮ็ดบุญป่ะ <laughs> แม่นั่งใส่ล่ะ
นั่งอยู่รอ
มักไก่เนี่ยคือบ่ปุยใกล้พี่
เบิ่งแหน่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เฮ้ยแม่คือบ่ปุยใกล้พี่เพียมันไก่ต้นนั่นน่ะ
นี่ไม่ใช่รถคันนี้ไหมคะระวังรถคันนี้
ขั้นไหน นี่คือบอกว่านี่มองนี่
จอดนี้เหลืองๆนั่น
เจ้
ใกล้มันใส่เด้อถ่ายรูปให้ นี่ เพิ่นยังเว้ากับเพิ่นอยู่นี่
อืม เนี่ย
เพิ่นว่าฝากเด้อฝากเด้อเพิ่นว่าผมมีของฝาก
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปเพิ่นเบิ่งกัน
โอ้แล้วเฮ็ดบุญมาตีครับ
เฮ็ดบุญหาแม่เฮ็ดบุญหาพ่อ เห็นบ่
เห็นน้ำเนี่ย เอา ขอบคุณครับ
จ้า
กล่องกระงามเนาะ
จ้า
<laughs> นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับตอนนี้การติดตั้งเวทีก็ 80% แล้วครับพี่น้อง 80% แล้วนะครับ เดี๋ยวฉากหลัง โอ้ยเอาเดี๋ยวเนาะมื้อนี้เนาะ พี่แม่แชร์แล้วขอบคุณครับ ผู้ใดแชร์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้รวยขอให้รวยนะครับพี่น้อง มวนมาน้อยเมีย สงกรานต์สางง่วยเนี่ย <laughs> มวนอยู่แล้วอันว่า ยังมวน แม่นว่าแม่นสงกรานต์กับมวนอยู่แล้วทั้งสองง่วย คิดฮอดคิดถึงเด้อทีมงานเมลตีครับ เมลตีแม่นีแม่ปานแม่หวัน ทุกคน คิดฮอดแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆบอลครับ หยุดอีกหลายมือเด้ครับพี่น้องก็สิได้เบิ่ง ฉะนั้นแล้วมื้อแลงนี่มีไลฟ์สดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อซอยกันเหมาบัตรแน่ซอยกันสนับสนุนทีมไลฟ์ให้แน่ครับเพราะว่า ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่าย ทีมไลฟ์ได้มาเขาก็ต้องได้จ่ายให้เพิ่นเนาะ นะครับผมวันนี้ระบบเสียง Shadow Sound and Light ของบึงกาฬนะครับระบบเสียงประจำของหมอลำขวัญใจแฟน กำลังเลงให้ หมอลำขวัญใจแฟนบ่ทันมีนายทุนใหญ่ๆ หนุน ก็อาศัยพี่อาศัยน้องนี่ล่ะซอยหนุนซอยค้ำสู้ เบิ่งแยงลูกหลาน ครับพี่น้อง หมอลำสิเดินไปได้ก็ต้องมีกำลังใจ นะครับมีกำลังใจให้กับ ทีมงานสวัสดีพี่กุ้งนะคะสวัสดีแม่สวรรค์ สวัสดีแม่ละมุนนะครับทักทาย มวลสุดๆลูกเอ้ย มานครพนมท่านมาเนาะแม่เอ้ยอยากให้แม่มาเถอะ มันเป็นคนเดียวกันกับมือสองบอสเนี่ยที่อันคนเดียวกันที่ ผม โอแป้งอยู่หน้าห้านนั่น
โลกแล้ว
เดี๋ยวเนาะคือเป็นคาบแป้งแต่มือเศร้านี่เนาะนี่น้ำพุนี่เนาะ
มาแม่จ้าผมออกแล้ว
เตี้ย เท่ารายละเอียดค่อย เท่ารายแล้วจะใกล้จะได้นั่งห้านพระ แล้ว
เริ่มแล้วเริ่มมานอนแล้ว
เริ่มมานอนหันพระแล้ว
สองงานสามงาน
เริ่มมานอนหันพระแล้ว คุณแม่ก็เฮ็ดบายสีให้ลูกนะครับ สพอกับต่อฟอกต่อไฟเตรียมห่านพระให้ลูก จัดหนักเด้อบ้านฝั่งแดง เชียร์หมอลำคักเด้อโอ้พี่กายสวัสดีครับ <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่กายเด้อพี่กายฝากดูด้วยนะคะฝากเบิ่งแย่งพี่น้องเฮาแน่อันมื้อนี้มีไลฟ์สดทีมงานอินดี้สมัย ติดต่อมากกับท่านจิตกับท่านหันมาอยากมาไล่ให้อยากมาซอยโอ้ทีมงานไลฟ์สดอินดี้สมัยก็จะเป็นดีครับพี่น้อง สำหรับพี่ชายช่วยได้เสมอว่าซั่นว่านะ โอ้ยมุนอุยปุยทั้งหลัง ไปไหนกันหมด อ้าวเต้นนางเอกน้อยอยู่ใกล้เครื่องปั้นแท้มือเนี่ย ฮะไฟคือสีแรงแท้นางเอกน้อย <laughs>
สวัสดีค่ะกำลังกางเต็นท์ค่ะ
เออกำลังกางเต็นท์ <laughs> วันนี้ครัวเรามีอะไรกินครับ อะไรนะครับ ตำโปนอันนี้ยัง ผัก ว้าว นี่
กินผัดมาหลายวันแล้ววันนี้ตำป่น
วันนี้ตำป่นนะครับป่นปลาอะไรครับ ป่นปลาดุกครับวันนี้เมนูหลังเวที5 กิโล ผ่านไปบันโศกเฮาทั้งลมทั้งฝนโอ้ยบันโศกทั้งลมทั้งฝนพะนะ เอื้อนไปนี่เด้อเอื้อนไปตกอยู่พุ่นเห็นเหมือด <laughs> บ้านเขาตกแล้วพะนะ อันนี้
ผัดเส้นค่ะ
ผัดเส้นแต่ว่าหนังงานเขาเนี่ยมีปิ้งไก่บ้านขายแม่พากันไปซื้อเด้อ ปิ้งไก่บ้านแม่อันนครพนมนี่สะออนเพิ่นปิ้งไก่บ้าน นครพนมมีปิ้งไก่บ้านเพิ่นปิ้งไก่บ้านขายได้แม่ สั่งมันไว้ยุดลึกเก็บมันลืม พี่หนึ่งก็ดูแลชุดให้ป้าดชุดข่อยมันเสียมว่ามือนี่คือถึกแป้งคักแน่แท้ พี่น้องเห็นทั้งสี่ว่ามัน <laughs> โอ้ย มุนไปปุ้ยสิได้ไปซักน้ำ ชุดเพชร แต่สิได้พักผ่อนละชุดเพชร อดเอาได้โลก <laughs> ใกล้จะถึกน้ำแล้วล่ะ ปีหน้ามีผู้ใดสปอนเซอร์เนาะสิเป็นผู้ตัดชุดล่ำให้แม่เนี่ย <laughs> อันนี้ได้2 ปีแล้ว อันนี้ชุดใหม่อันนี้ชุดใหม่ ถือแป้งมนอกลอก อะไรนะ มาอะไรอะไร ให้เขาเหรอโอเค อ๋อได้
ไม่ได้ถูกประมาณมาได้เหมือนกัน เขาจะทำงานอยู่
ขึ้นมานี่ก็ได้
ขอบคุณครับ
ขึ้นมานี่ก็ได้ โอ้ย ลืมไปละ ก๋วยจับ อยู่หน้างาน
จับแบบไหน
ก๋วยจับยวน เนี่ยก๋วยที่ออกไปซื้อเนี่ย แล้วก็มีปิ้งไก่บ้านนครพนมเนี่ยสอนปิ้งไก่บ้านนึงมา เอาอย่ามาจากออกกล้องว่าแม่นเตี้ย จะออกกล้องว่าแม่นเตี้ย <laughs>
ไม่
นี่ ข้าวหนู กูด่าเล่นเห็นงานเอาเฮ้ย ไปเห็นงานเห็นงานไปเห็นงานเห็นงาน เอามาขึ้นมานอนพี่บ่ว่า ขึ้นมานอนพี่บ่ ฝนตกบ่ ฝนตกบ่ นอนอย่างแอด <laughs> นอนมาน้ำรถครับผม มาเก่าเนี่ยโอ้ยโทรศัพท์เนี่ย ปล่อยคือเก่าเนี่ย <laughs> แป้นมาขูหลายแผ่นแต่เนาะ ตายพี่น้องสิได้เปลี่ยนแป้นเวที แผ่นหนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆบาท อายุบ้านไหนอ้าย โอ้ยอยู่บ้านจอกอ๋อ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ สวัสดีพี่เจี๊ยบด้วยสวัสดีแม่พรครับ ลูกน้องหมอลำไปไหนลูกน้อง ไปนอนเพราะท่านได้ตื่นมั้งครับ ลูกน้องนอนอยู่หานอนน้ำต้นไม้ต้นไหลไปเสียน้ำศาลา โอ้ย พี่เหมียว โอเคนะส่งไป <laughs> ขอบคุณนะครับ ผู้ใดฝากมาไล่ออนไลน์ให้แม่นจักรพันธ์ใดเด้อ <laughs> หรือว่าฝากมาไล่ออนไลน์ให้พระเอกนางเอกก็ได้นะครับทักแชทกันไปเด้อ วันนี้มีไลฟ์สดให้ชมนะครับมีไลฟ์สดให้ชมนะครับทุกคน อีกหลายมือที่ประเดี๋ยวพี่น้อง สิไม่ได้พ่อกันโดน หยุดหลายวัน แม่ซอย200ขอบคุณนะครับแม่วิไล วันนี้ไอ้แม่หล่อค่ะโอ้คุณอาสัตว์ รอตั้งแต่รอเหลกระตาดอยู่ สวัสดีครับลุงนะครับแม่ มือคืนนี่มวนคักจ้าโอ้ยขอบคุณครับ รีวิวให้นะครับพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งขวัญใจแฟนแล้ว ใครได้ดูหน้าเวทีแล้วรีวิวให้หน่อยนะครับรีวิวให้หน่อยครับ แม่ละมุนช่วย200ขอบคุณครับ แม่นงสวัสดีครับ อยากไปเป็นมือกีตาร์หมอลำขวัญใจแฟนเอามาครับมา พูดได้ก็ครับ จอดตรงไหนได้ครับ ตรงนั้นเนาะ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ได้ครับ โอเคครับ โอ้ยเดี๋ยวลืมปิ้งไก่ตัวล่ะ อะไรต่อไปใจก็ปิ้งไก่ เอิงลำโค้งแล้วคงไหลลงยาวๆ แม่พร500ขอบคุณครับ แม่พิกูลขอบคุณครับผมครับ วันจากน้ำลมสุดยอดครับขอบคุณครับแม่จีดสุดยอดได้แม่เด้อ เอามาซะแล้วจี มาซะแล้วจีคุณแม่ <laughs> อันนี้คือหมอลำเนี่ยอันนี้คือหมอลำเนี่ยมือเว้นนะครับอันนี้ชีวิตเบื้องหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับทุกคน <laughs> พอลุงพลังนี่ซอสีงามได้ ลงจากรถบัสได้ซอสีงามได้พอลุงพลัง
ตอนงานบุญละจังเบิ่งกัน
ขอเงินเนี่ยจะไปจ่ายขาไก่200โอ้ยว่าเมียนตัวละ70 บาท ข่อยสั่งปิ้งไก่ไว้ปิ้งไก่บ้านเนี่ยเป็นจะแซ่บเนี่ย อันนี้ขอได้เนี่ย ขอได้วะ
เอาเลยเพราะว่าดอกเลยมัน พอมีพออยู่
<laughs> เอานางสาย วางแดงมือแรงอ่ะ มือแรงวางแดงมือแรงอ่ะจัดบ่ จัดบ่เข้า ฮะ เอาไหวบ่ไหวก็ต้องไหว ชีวิตต้องสู้เกิดมาเพื่อสู้ <laughs> น้องเจมส์จิรากร เดี๋ยวไปใจขาปิ้งไก่ก่อนไม่ค่าสิป้อยผม โอ้ผู้บ่าวคอนวอยครับ โอ้กล้ามเป็นมัดเป็นมัดครับผู้บ่าวคอนวอย แม่โอนเนี่ยครับแม่ขอบคุณครับ
ไม่มีคันนั้นอ่ะ
อะไรครับ
รถคันนั้นจอดหรือยังอ่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
หน้าของนี้จะได้ก็รถคันที่เลื่อนให้
ให้เขาเลื่อนไปเลยก็ได้ครับเราจะได้ทยอยออก
นั่นขยะไม่ต้องมัดเนาะ
ได้ครับ ได้ยังครับสองไม้ของผม มันสูงกว่าล่ะพ่อ โอเคสองไม้ เอาอันในทุกๆกันละครับ ครับ เท่าไหร่ครับ140วงตั้งอยู่ชัยภูมิครับ วงอยู่ชัยภูมิครับผม ครับ แต่มันจะบอกเข้ามา เอา เขาเอิ้นเขาเปียกบอก ครับเอา ชุดหนึ่งครับ
ไว้จับอีสาน
ฟาดผมเหมือนก๋วยจั๊บเนี่ย
แม่ค่ะแป๊บเส้นนะใหญ่ก็เสร็จ
น่าอร่อยมากทุกคน
ไว้จับยวน
น่าอร่อยมาก สวัสดีนะครับพี่น้องครับผมฝากติดตามคณะหมอลำขวัญใจแฟนนะครับพี่น้องมื้อแรกมีไลฟ์สดให้ชมนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดจากทีมงานอินดี้สมายไลฟ์สดให้ชมนะครับ พี่น้องนครพนมพี่น้องชาวบ้านฝั่งแดงเจอกันนะครับพี่น้องมื้อแรกพอกันเด้อ วันนี้เต็มวงนะครับหมอลำเต็มวง สวัสดีแม่จอย สวัสดีคุณแม่ทางบ้านพักบุ้งศรีสะเกษด้วยนะครับ เฮ้ย อาบน้ำใส่น่ะ พอดย่ำนี่หมอลำกับอาบน้ำอาบทาครับ พากันเตรียม มาเกาแห้งเถอะ มันเป็นน้ำกว้างนี่อย่าง <laughs> เอาเกาแห้งเถอะ ล่อก๋วยจั๊บไปอย่างนึง
เขาเปียก
ที่รอดจับแมนเนาะ <laughs> ครับ ลูกแมนวันนี้มาอะไรขอบคุณครับขอบคุณมาลัยออนไลน์จากที่เมฮักครับผมขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากที่เมฮักนะครับผม แซ่บครับ เป็นเห็ดกันละน้อยครับพี่น้อง ทำกันละน้อย เอาเป็นผู้ใดลูกน้องผมจะนั่น ปวดแขนพี่น้อง พี่นอดครับพี่นอดครับแม่พี่นอดครับเมื่อแรกมีอะไรสดในเบื้องนะแม่เจอกันหน้าจอนะครับเจอกันหน้าจอ ประมาณนั้นครับ จะได้ลงไล่แล้วพี่น้องเดี๋ยวไล่เบื้องไหมเนาะ เพราะว่าจะได้ถือไปจับแล้วได้บัดนี้ จะได้ถือไปจับแล้ว จะได้ลงไล่แล้วพี่น้องขออนุญาตนะครับทุกคน ขออนุญาตนะครับ เจอกันวันนี้นะครับกับหมอลำกับเจแฟนนะครับมีไลฟ์สดให้ชมนะครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวขออนุญาตถือของกันครับ มาได้ครับกินปิ้งไก่